โอเค คราวนี้มาดูเครื่องมือตัวที่สองเนาะ เครื่องมือตัวแรกคือ DPB เครื่องมือตัวที่สองคืออะไร นี่เราก็มาดูตรงนี้ เครื่องมือที่สองคือ NPV ดังนั้นเดี๋ยวเราจะคำนวณ NPV หรือมูลค่าปัจจุบันสุทธิ นะคะ อ่าอาจารย์ก็กลับมาที่ Excel เราของเนาะของเราเนาะ แล้วก็เขียน NPV เท่ากับไว้นะคะ NPV เนี่ยมันคือมูลค่าของเงินรวมทั้งหมดที่คิดจาก พี วี แล้ว ดังนั้น วิธีการก็ มีวิธีการคำนวณได้หลายแบบเนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำ นะ เอาเป็น สองแบบละกัน แบบแรกก็คืออ๋อเราอยากรู้ว่าสุทธิแล้วรวมเท่าไหร่ นี่ เราก็หาผลรวม เนี่ยของช่องนี้ก็เป็นคำตอบแล้วจ้า มันก็ไม่จะยากอะไร เราก็กดเท่ากับ ผลรวมใช้สูตรอะไรล่ะ เออ ทางคำนวณก็ใช้สูตร sum เนาะ แล้วก็ double click เนี่ยค่ะ แล้วเราก็คัดลอกนะคะ ผลรวมตั้งแต่สังเกตนะ ปีที่ศูนย์จนถึงปีที่ห้านะคะ อาจารย์ก็คัดลอกตั้งแต่เซลล์ ซี สิบสอง นะคะ จนถึง ซี สิบเจ็ด เนี่ยค่ะ NPV เป็นคำตอบเสร็จเรียบร้อยนะคะและจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือ ให้เราสังเกตว่า เฮ้ยทำไมตัวเลขนี้มันเท่ากันเลย นั่นหมายความว่าไอ้ cash flow สะสมในปีสุดท้ายก็คือ net ออกมาแล้วได้เท่าไหร่ ไอ้ตัวนี้ก็คือ NPV นั่นแหละ นะคะอาจารย์ก็ขอใส่ new comment เอาไว้หน่อยบอกว่าค่านี้มันก็คือ NPV นะ อย่าได้งง อ่าใส่เข้าไป เรียบร้อยนะคะนั้นตรงนี้ก็คือนะมันก็หมายถึง NPV ได้อีกด้วย เห็นไหมคะ อันนี้มันหมายถึง NPV ได้อีกด้วย นั้นในช่องของการคำนวณที่มันเป็นตาราง discount payback เนี่ยดีมากเลย เพราะมันทำให้เราได้ NPV ออกมาด้วยนะคะ แล้ว NPV หน่วยก็จะเป็นบาทเนาะ อ่า นอกจากนี้อาจจะใช้อีกวิธีหนึ่ง เราอาจจะใช้เท่ากับ นะคะ แล้วก็ หา โดยใช้สูตร เขียนว่า NPV เข้าไปนะ เออ มันก็ทำได้หลายรูปแบบ ถ้าเป็นแบบแรกเนี่ยอาจารย์ใช้สูตร PV แต่นี่จะใช้สูตร NPV วิธีการคืออาจารย์จะเอา PV ของปีปีที่ศูนย์เนี่ยตั้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็บวกด้วยคำว่า NPV นะ โดยที่ NPV หลักการตรงนี้ double click นะ NPV ตรงนี้เขาต้องให้ใส่ rate และให้ใส่ value หนึ่ง สังเกตคำว่า value หนึ่ง คือ cash flow ปีที่หนึ่ง มันไม่ใช่ cash flow ตั้งแต่ปีที่ศูนย์ไง มันก็เลยทำให้จะต้องเอา cash flow ปีที่ศูนย์เนี่ยเซลล์เนี่ยมาตั้งบวกไว้ก่อน เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยอดรวมที่รวมปีที่ศูนย์ด้วยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่า เฮ้ยทำไมต้องแยกคำนวณก็คือ หนึ่ง เอาชุดข้อมูลที่เป็นเงินปีที่ศูนย์ตั้ง และบวกด้วย NPV ตั้งแต่ cash flow value หนึ่ง ก็คือเงินในปีที่หนึ่ง แต่ก่อนใส่สังเกตเขาให้ใส่อะไรก่อนคำว่า rate ใช่ไหมอ่ะเราก็ใส่ rate เข้าไปเซลล์นี้ หลังจากนั้นเราก็คอมมาจ้า แล้วเราก็ใส่ value หนึ่ง นะคะโอ้โทษทีนะคะ value หนึ่งต้องใส่ช่องนี้ อ่า value หนึ่งนะคะ ก็คือเงินในปีที่เท่าไหร่อ่ะ เงินในปีที่ สิบสาม อ่า เซลล์ สิบสาม เนาะจนถึงเซลล์ที่ สิบเจ็ด ก็คือเงินปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ ห้า ตามนี้นะคะดังนั้นตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอนะคะ อธิบายใหม่อีกรอบหนึ่งอ่าเพราะว่าอยากใช้ cash flow ในช่องคอลัมน์ B อ่าอีกทีนะ โอเคอาจารย์ก็กดเท่ากับเนาะแล้วก็ใส่ cash flow ในปีที่ศูนย์อ่าเพราะอยากได้เงินของคอลัมน์ B เพราะว่ามันเป็นตามโจทย์ เนาะแล้วก็บวกด้วย NPV นะของเงินปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ ห้า เราก็ใส่ rate แล้วก็คอมมาแล้วก็คัดลอกลงไปปะ เสร็จ แน่ใจเหรอ โอเค yes เราแน่ใจนะคะ เออคำตอบออกมาเรียบร้อยจ้านะคะ นี่ก็เป็นคำตอบเนาะนักศึกษาอาจจะเขียนสูตรไว้ไหนก็ได้ว่ามันคือเกิดจากกระแสเงินสดปีที่ศูนย์บวกด้วย NPV ของปีที่หนึ่งถึงห้าโอเคนะคะ อ่า เรียบร้อย แล้วหน่วยของ NPV ก็จะเป็นบาทนะ อ่า หน่วยของ NPV จะเป็นบาท โอเค คราวนี้ถัดมา เดี๋ยวแก้นิดนึงนะ ไปเขียน bath ที่แปลว่าอ่างน้ำเฉยเลย อ่ะ บาทตัวนี้ โอเค เรียบร้อย อ่า <laughs> นะ คราวนี้ตัวเครื่องมือถัดมาจาก NPV เป็นอะไร อ่า เราก็มาดู NPV เสร็จแล้ว PI กับ IRR อ่า โอเค นะคะ มันอยู่ในคลิปนี้ได้ไม่เกิน สิบ นาที อ่ะ ลอง นะคะ อันนี้เราก็เขียน PI เท่ากับ นะ เขียน IRR ต่อเท่ากับรอแล้วกัน คราวนี้เราก็มาเข้าใจ concept ก่อนว่า PI คืออะไรนะ PI ก็คือมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดว่าเป็น รับเป็นกี่เท่าของจ่ายนะคะดังนั้นจากสูตรเนี่ยเราจะเอา เงินในปีที่ศูนย์ตั้งนะแล้วก็หารด้วยนะคะมูลค่าปัจจุบันของเงินรวมทั้งหมด นะมูลค่าปัจจุบันของเงินรวมทั้งหมด ปึ๊บ ในขณะที่ NPV เนี่ยมันจะเป็น เงินลงทุนเริ่มแรก นะคะแล้วก็ไปบวกกับ มูลค่าปัจจุบันของเงินรวมทั้งหมด แต่คราวนี้เงินลงทุนเริ่มแรกอะเราใส่เครื่องหมายลบด้วย รู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่ากระแสเงินสดปีแรกมันเป็นศูนย์มันเป็นติดลบ เพราะมันเป็นเงินจ่าย ตรงนี้ก็เลยใส่ลบ อันนี้คือสูตรของ NPV ก็คือเอาเงินลงทุนเริ่มแรกใส่เครื่องหมายลบบวกกับ เงินรวมของ พี วี นะแต่ถ้าเป็น PI เอา เงินลงทุนเริ่มแรก ไปหารเป็นตัวหาร ซี ศูนย์ นะมาจาก cash flow ในปีที่ศูนย์นะคะก็เอา พี วี ซี เอฟ ตั้งแล้วก็หารนะคะโอเคทำยังไงเราก็ใส่สูตรเลยเท่ากับ ใช่ไหมเท่ากับ เราก็จะเอา อะไรตั้ง พี วี ตั้งแล้วก็หารด้วย ซี ศูนย์ นะคะคราวนี้อาจารย์กลัวนักศึกษางงถ้าเขียนสูตรเยอะๆเดี๋ยวอาจารย์เขียน sum รอไว้ให้เพราะว่าผลรวมของ พี วี ซี เอฟ อ่ะมันต้อง sum รวมไว้ก่อนนี่ อาจารย์ sum รวมตรงนี้ไว้ให้เนาะ อ่า เขียนเท่ากับด้วย ลืมใส่สูตร ถ้าไม่ใส่เท่ากับใส่เครื่องหมายอื่นได้ไหมอ่ะใส่อ่ะใส่เครื่องหมายบวกได้ไหมอ่ะลองดูไหมเออจะได้เทคนิคเพิ่ม เอ้ยได้ว่ะ เออใช่ดังนั้นนอกจากเครื่องหมายเท่ากับแล้วนักศึกษาใส่เครื่องหมายบวกก็ได้นะอ่าไอช่องนี้คืออะไรหนอไอช่องนี้ก็คือผลรวมของ พี วี ซี เอฟ ในแต่ละปีนั่นเองอ่าช่องนี้ผลรวมของ พี วี ซี เอฟ ในแต่ละปี แบบนี้ก็ได้เหรอทำไมมันได้หลายแบบอ่ะจนหนูจะงงแล้วอ่ะห้ามงงค่ะ <laughs> อ่านะคะโอเคดังนั้นผลรวมของช่องนี้ again นะนี่เกิดจากเอาแค่หนึ่งถึงห้านะอ่าไม่เอา ซี ศูนย์ นะเพราะว่า ซี ศูนย์ นะมันเป็นปัจจุบันอยู่แล้วแยกมันคิดออกไปเลยปั๊บอ่ะคราวนี้เราก็ทำ พี ไอ ใช้สูตรนี้จ้านี่เอา พี วี ซี เอฟ ตรงนี้หารด้วยเงิน ซี ศูนย์ นะสังเกตไหมเงิน ซี ศูนย์ ในปีที่ศูนย์มันมีเครื่องหมายลบอยู่นักศึกษาใส่ลบเข้าไปนะเพราะเราอยากได้ค่า สี่แสน ไม่ใช่ลบ สี่แสน เราอยากได้ สี่แสน เราก็เลยต้องใส่เครื่องหมายลบเพราะในเซลล์เนี้ยมันดันมีเครื่องหมายลบอยู่เออเราก็เลยจะได้ค่า พี ไอ ออกมาเป็นบวก หน่วยของ พี ไอ จะเป็นเท่านะคะเท่าภาษาอังกฤษก็ per โอเคเรียบร้อยนะคะอ่าแสดงว่าโครงการนี้ก็ accept ยอมรับได้เหมือนกันเพราะอะไร เอ็น พี วี เป็นบวก พี ไอ ก็มากกว่าหนึ่งถัดมา IRR นี่ง่ายมากเลย IRR คือนี่ถ้าใช้ Excel นี้แบบชนะเลิศนะง่ายกว่าใช้เครื่องคิดเลขการเงินอีกนะเพราะเครื่องคิดเลขการเงินต้องคำนวณเยอะแต่ถ้า Excel นี้แค่ไปหาเซลล์ที่ต้องการหา IRR พิมพ์เท่ากับ IRR แล้วก็ value cash flow นะตั้งแต่ปีที่ศูนย์ถึง N guess ไหมอ่ะ guess แปลว่าสุ่มครูไม่สุ่มอ่ะอ่ะครูก็กด enter ก็ได้หรือถ้านักศึกษาจะสุ่มก็ comma แล้วก็ใส่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องการสุ่มลงไปหลังจากนั้นก็ขอใส่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ทศนิยมสองตำแหน่งเป็นอันเสร็จนะคะอันนี้ก็อ่าก็ได้ตัวโครงการ L ออกมานะคะตามตัวอย่างนี้เรียบร้อยนะคะสวยงามทำไรเนี่ยเอาโจทย์มันไม่ได้มีแค่นี้ป่ะอ่าเราก็ทำต่อนะคะเราก็ต้องทำต่อเป็นโครงการอะไรอ่ะอ่าเป็นโครงการ L แล้วก็โครงการ M นะคะแล้วก็โครงการ N นะคะอาจารย์ก็ขอคัดลอกมาวางนะปึ๊บนี่คัดลอกวางแบบนี้นะเพราะเพราะอยากได้ขนาดของมันด้วยปาบมาปั๊บเอ้ยเลขแม่งแปลกๆอ่ะก็ไม่ต้องไปกังวลมันนี่เดี๋ยวเราเอาตัวเลขใส่ไปเดี๋ยวเลขมันก็จะเด้งขึ้นมาให้นะ L M นะคะด้วยความรวดเร็วนะคะปึ๊บเพราะเราก็ได้ยินเสียงฝนหยุดตกแล้วเผื่อบางทีได้ออกไปจ็อกกิ้งหน่อยเอ่อ N นะคะจ็อกกิ้งก็ต้องรีบด้วยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมต้องรีบกลับมาเอาน้องตื่นอาบน้ำอีกนะคะทันไหมได้อยู่แล้วมนุษย์แม่เลิศที่สุดอ่ะอันนี้ใส่เครื่องหมายอะไรเท่ากับติดลบไอ้นี่จ้าป๊าบแล้ว cash flow ปีที่หนึ่งอ่ะก็นี่ไงของโครงการ M นะคะอาจจะพูดน้อยหน่อยนะเพราะว่าเสียงตอนเช้าไม่ค่อยดีอ่ะนะคะก็ อัดแต่เช้าตรู่เราก็จะพูดน้อยนะ คือแทนเลยแทนเลย <laughs> ก็อย่าได้งงนะ เพราะว่าเราก็น่าจะเชี่ยวชาญขึ้น แก้อะไรอีกไหมอะเราใส่ cash flow ลงไปแล้ว ก็คิดว่าไม่น่าแก้ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ I ตรงนี้ก็คือจุดหนึ่งห้า ซึ่งบังเอิญมันใช้กับทุกเคส แล้วอาจารย์ก็ตึงเซลล์ที่ช่อง บี สิบแปด ไว้ใช่ไหมคะ ตรงนี้มันก็ปรับตัวเลขตามให้เรียบร้อยแล้วอะค่ะนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะถูกต้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พี วี ซี เอฟ นะคะ NPV PI นะคะ และ IRR นะคะ แต่สิ่งที่ไม่น่าจะถูกก็คือส่วนนี้ค่ะ ก็คือตัว discount payback period นะคะ เนื่องจากว่าเราจะเห็นว่ากระแสเงินสดในปีสุดท้ายยังติดลบอยู่เลย ดังนั้นเราก็จะตอบว่ามันใช้เวลามากกว่า ห้า ปีค่ะ เป็นคำตอบ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะไปเป็นบวกเมื่อไหร่ แต่พอปีที่ ห้า มันก็ยังติดลบ เราก็เลยตอบว่ามากกว่า ห้า ปีนะคะ โอเค ก็ทำอะไรต่อ อ๋อ ก็ทำโครงการต่อไปสิจ๊ะ M แล้วก็ N เนาะ อ่า จะเสร็จแล้วก็เท่ากับนะ ใส่ cash flow ปีที่ศูนย์เครื่องหมายอะไรอย่าลืมลบ นะคะ ห้าแสนตัวนี้ใส่เข้าไป แล้วก็เท่ากับนะคะเซลล์ของ cash flow ในปีที่หนึ่งของโครงการ N ทำอะไรต่อก็คัดลอกสูตรลงไป เราสร้าง Excel ไว้ค่อนข้างดีก็คือข้อดีของการเขียนสูตรเอาไว้เนี่ยแหละ มันก็จะทำให้เห็นไหมตัวเลขของการคำนวณนะคะ ก็แสดงตามนี้เลย เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย ใช้เวลามากกว่า ห้า ปีเหมือนกันหรอ เห็นไหม เพราะอะไร เพราะว่าในปีสุดท้ายนะคะ cash flow สะสมก็ยังเป็นติดลบอยู่นะคะ ตรงนี้เราก็จะเขียนว่า over นะคะ five years นะคะ ส่วนที่ NPV ของเราในที่นี้ก็ได้ติดลบ เราก็ไม่ทำนะคะ เพราะโครงการนี้มันทำให้กระแสเงินสดเป็นลบ PI เราได้แค่จุดเก้าสามนะคะ ก็จะเห็นว่า PI เนี่ยเราน้อยกว่า หนึ่ง เท่าก็คือรับน้อยกว่าจ่าย เราก็ไม่ทำ ส่วน IRR ก็น้อยกว่าที่เราคาดหวังไว้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้ได้แค่ สิบเอ็ดจุดสามสาม นะคะ โครงการ N ก็ไม่ทำ โครงการ M นะ ก็ไม่ทำยิ่งน้อยไปใหญ่ ดังนั้นโครงการที่จะทำเราจะตอบแค่โครงการเดียวก็คือโครงการ L นะ ก็ไม่ต้องไปตอบว่าเฮ้ยเอา A L แล้วก็ M นะ เพราะว่า M เนี่ยถึงให้ติดต่อให้ติดลบยังติดลบน้อยกว่า อย่างนี้ก็ไม่ได้นะ คือถ้า NPV ติดลบเนี่ย reject เลย ดังนั้น สอง โครงการนี้ไม่ทำ เพราะ หนึ่ง ใช้เวลามากกว่าอายุโครงการก็คือมากกว่า ห้า ปีถึงจะคืนทุน สอง NPV ได้ค่าเป็นติดลบ เราไม่ทำ เพราะเราจะทำที่ค่าเป็นบวก สาม PI น้อยกว่า หนึ่ง เราก็ไม่ทำ เพราะเราจะทำ PI ที่มากกว่า หนึ่ง แต่นี่มันน้อยกว่า หนึ่ง มันแสดงว่ารับน้อยกว่าจ่าย เราก็ไม่ทำ สอดคล้องกับ NPV NPV ว่ายังไง PI ก็จะว่าตามนั้นนะคะ แล้วก็ IRR น้อยกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราก็จะปฏิเสธทั้งสองโครงการ เพราะเราอยากได้ โทษทีอยากได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นผลตอบแทนควรเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงจะยอมรับ นั้นเราก็จะสรุปว่าเราจะ accept only project ใช่ไหม except project นะ เราไปเรียนภาษาอังกฤษมาเขาให้ออกเสียงว่า pro pro <laughs> นะแล้วก็ออกเสียงเป็น project L yes นะคะ and then นะคะขอเพจสวยงามหน่อยอก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะนักศึกษาก็เซฟไฟล์นี้นะคะ แล้วก็เตรียมส่งงานนะคะ ตามที่มอบหมายด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงไว้พูดคุยกันต่อในชั้นเรียนนะคะ สงสัยอะไรเดี๋ยวไปถามกันในห้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ